เกมนี้มี AU เดิมมาจาก Underfail นะฮะ แต่ไม่ใช่ Underfail แบบ fail ตกนะ แต่เป็น Underfail Underfail พลาดนะฮะ เขียน by ไดเกมเมอร์หรือเปล่า อ่านไม่ออกทำไมมีเกม create สองคนวะ อ๋อ น่าจะเป็นแบบคิดมาโดยคนนี้ แต่เกมสร้างโดยเลวิยาโยโซเคนนะฮะ <laughs> ชื่อคนญี่ปุ่น Developing Beta Version 0.001 นะฮะ มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ
โอ้ดูนั่นสิภูเขามันสวยงาม
นี่แต่แค่ <laughs> นุ่นน่าชาละ
ฉันคิดว่าฉันจะปีนขึ้นไปบนนั้นนะ มันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยแหละ
เพลงแม่งโคตรแบบ
โอ้ดูสิฉันอยู่บนจุดสูงสุดแล้ว อะไรนะ โอ้ดูสิอ่ะหลุมหลุม ฉันไม่คิดว่าฉันจะไปสะดุดอะไรไปนะ เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ มึงสะดุดง่ายแบบนี้เลยเหรอ
ชิดไอ้กิ่งไม้เวน
ดิฉันไปกันไปได้ชื่อกันได้เรื่อย
ฉันคิดว่าฉันคอฉันหักนะ
ภาพการ์ตูน <laughs> ตามันกับ อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ไม่สลับอันนี้กันด้วยนะ The Fail นะฮะ P2 หรือว่า Z ด้วยนะ to enter นะฮะ มีปุ่มให้กดออกกับเล่มนะฮะ เราก็เริ่มสครับเราเลย เอ้า What the fuck my friend enter เหรอ อะไรวะ อ๋อกด enter เอ๊ะ the name of ชื่อของคนโง่ได้ถูกเลือกไว้แล้ว flag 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 แบบนี้เหรอ flag ทำไมไม่ใช่ freak อะมันเป็น flag เฉยเลยอะ กด yes ไปใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็ตกมาบนเบาะเอ๊ะ จริงดิ <laughs> ตกมาบนอิฐพวกนี้นี่นะเบาะบ้านป้างสิ ขอบคุณที่เป็นเบาะให้นะก่อนอิฐ ถ้าเกิดไม่มีนายมันคงจะแย่กว่านี้ อ๋อแล้วดูหน้าฟิกสิครับ ดูหน้าไม่ใช่ฟิกสิมันเป็นแฟลกนะฮะแฟลกดูหน้าแฟลกสิเหมือนมีฟิกกับชาร่ารวมกันละผิวเป็นของ <laughs> แฟลกนะฮะแต่หัวนี่เป็นมาจากใครแล้วเสื้อมัน <laughs> What the fuck my friend นั่น fail เลยนะเฮ้จังหวะนี้ เหมือนว่าเกมมัน glitch เลยแต่ไม่ใช่อ่ะเดินเข้าไปอ่ะวัดไงฟ
สวัสดีมนุษย์กูชื่อฟาวิ
ฟาวี่ the ฟาวี่ ฟาวี่ the ฟาวี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ Flower the Flower แต่เป็น Flower the Flower นะฮะ เอ๊ะดูเมื่อกี้ Flower the Flower หรือว่า Flower the Flower วะไอ้เย็นแม่ม <laughs> ลืมเหมือนกันว่ะเริ่มสับสนละ แล้วคุณเป็นเสียง Flower นะ เออไม่ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเด้ วันเดมนุษย์ ฉันชื่อFlower นะ Flower the Flower ไม่ไอ้สัส <laughs> ไม่ชีดมันด้วย หยุด มันไปได้ไม่ได้ดีนะฮะ เฮ้ อะไรก็ช่างแม่งเหอะฉันอยากจะให้ความรักกับเธอนะเอานี่ไป มาเล่นของความมิตรภาพนะวันนี้ Flower the <laughs> Flower the Flower for your love จะให้รักแล้วเหรอโอ้ดู HP เราเหลือหนึ่งนี่คืออะไรอ่ะเราเป็นคนดีนะเราจะกด เพอร์โดดาคืออะไร เพอร์โดดาที เพอร์โดดาไม่ได้คืออะไรวะเพอร์โดดาเพอร์โดดา มันไฟได้อย่างเดียวอ่ะเป็นการตีครั้งแรกมึก เทคดิดไปแล้วโอ้ โดนแล้วมันฮิวโอ้ what the fuck มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้เจ๋งว่ะมาตีแล้วมันให้เลือดเรามาฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เจ๋งสุดยอด มึก <laughs> เก็บ พลาดได้ไงอ่ะ ปกติที่จะหลบนะแต่นี่คือตีแม่ง อ๋อ รู้สึกเจ็บอ่ะเก็บแบบ เมื่อกี้มันพูดว่าลืมดูบทเลย คุณได้ชีวิตคุณมาเต็มแล้วนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ yes ไม่ใช่ yes นะฮะ yes now we are be the best เราจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะแต่บะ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  หมึก <laughs> ตอนเลี้ยวเดินมาเหยียบเลย เอ้า เด็กตัวน้อย ทำไมเธอถึงมาอยู่ในที่ที่อันตรายแบบนี้เลย เฮ้ยกูคิดว่ามึงทำเหยียบเพื่อนกูนะไอ้สัตว์ เพื่อนกันเหรอแล้วเพื่อนคนไหนเหรอ He friend I was He friend I was what the fuck ฉันคิดว่าฉันลืมไปแล้ว <laughs> Follow me little little ทำไมไม่เล่น little แชร์แต่ little เฉยเลยอ๋ออาจจะเป็นตัวน้อยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ตามฉันมานะไอ้ตัวน้อยมันมี puzzle มากมายเลย ในโลกนี้นะฉันไม่อยากให้เธอถูกทำลายนะ ได้โปรด จับมือฉันด้วยเนาะ <laughs> ทำไมถ้าจับมันดูแปลกๆวะ Underfail by The Gamer The Gamer The Gamer อ่านยังไงเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ สวัสดีคนทอเลือตาขี <laughs> ทอเลือตาขี แล้วก็เดินแบบเดตรงนี้จะเจอไอ้ฟักกิจมันเนี่ย เอาไม่เจอด้วย ป้ายกดอ่านไม่ได้ Enter เปล่า Enter ก็ไม่ติดกดอ่านไม่ได้ว่างั้น puzzle เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสับสนอันตรายด้วยนะ เธอต้องหลบหนามพวกนี้ เดิน <laughs> เดี๋ยวนะเดินไปตรงกลางแบบนี้โคตร genius หยุดทำไมวะ ผมว่าเกมมันต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มานั่นไงว่า <laughs> มันเดินเหยียบ แล้วก็ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันทำไปเหรอ เอ้า <laughs> ถ่ายโคตรง่ายว่าตัวเฮ้ยฝุ่นเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ โทรศัพท์มันมาเฟส มันเป็นทาเลียวซอสมันเป็นวิญญาณของทาเลียว เสียงฟาวีวะเนี่ย ถ้าเกิดไดโนเสาร์มันมาเราก็จะได้ออกจากไอ้นรกนี้กัน โอ้เมื่อกี้มันเปลี่ยนร่างด้วย ฟังดูดีนะ ไม่ใช่ฟังดูดีนะแต่ มันมีปัญหาเล็กน้อยอะ อะไรอะ อะไรอะ ฉันเหมือนว่าฉันจะโดน damage จากหนามพวกนี้นะ ขอโทษนะคุณท่านผู้เล่น มันเป็นแค่ beta <laughs> นี่คือ bug เปล่าอะ ไม่ใช่ใช่ไหม ช่วยบอกมาที แล้วฉันก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง หรือว่าฉันแค่ตกลงมา ฉันคิดว่าฉันลืมไปแล้วเอา สมองเนาะสมอง Very get it ben form I got it from my dad I got it from my dad เอ้ยหวัดดีมนุษย์ Dad I never หวัดดีมนุษย์ที่ฉันไม่เคยพบเจอมาก่อนเหรอ ฉันคือฟะ ก็ใช้ได้อยู่ What are you doing is a such a dangerous place? Take my hand ออกไกลจ้ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันไม่ตรงล็อกกัน เดินเข้าไปแล้ว เอา นึกว่าค้างเย็นแม่ม เดี๋ยวนะไอ้ผมเพิ่งเห็นอันนี้อีกหาย cursor เมาส์อีกแล้วนะฮะ ขอโทษนี่ again Underfail again นะเมื่อกี้เนี่ย สวัสดีครับเดินนำไปเดินนำไปอ๋อเมื่อกี้เดินมาตรงนี้ <laughs> มันจะเป็นแบบเดิมพวกเนี้ย This is complicated dangerous. You have to evade the spikes. แล้วก็จับเมื่อเราเดินไปอะ มันเป็นเหมือนเดิมแน่เลยผมว่า <laughs> หยุดแบบนี้ใช่แน่นอน มาว่าไงว่าไง อ่ะ แล้วก็ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันทำไปเหรอ อ่ะให้ดีดิฝน แล้วก็สิ่งแปลกประหลาด เอานะ ไอ้เหี้ยแม่ง ดูสับมันมา แต่เท้าฉันก็ยังเจ็บเหมือนเดิมและฉันก็ เสียชีวิต Do not waste your time อย่าเสียเวลาเลย <laughs> ก็มึงทำให้กูเสียเวลาเนี่ย เอาเมื่อกี้กดข้ามบท what the fuck my friend เนอะฉันก็ตกลงมาว่าบทนั้นเป็นเหมือนเดิมแหละ ฉันจำไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะสำรวจโซนนี้เอง เพลงที่ stream ว่าไง หลังจากนั้น เรื่องราวก็ต่อทอดมานะฮะ หลังจาก reset เป็นร้อย <laughs> ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีการผ่านอ่ะจุด save อันก่อนเลยนะฮะ และในไทม์ไลน์นี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ใช้เวลานานจังเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ puzzle แรก <laughs> puzzle แรกก็ไม่รอดแล้ว puzzle อันที่สองที่สามที่สี่แหละจนกระทั่ง จุดจุดจุด ใครบางคน โผล่ขึ้นมานะฮะ มัน <laughs> นานจังวะหรือว่าต้องกด Z ตึน ตึน ตึนตึนตึน เดน เดน จอเริ่มเทา แล้ว ว่าไง ไอแซดเริ่มขาวโอ้ สวัสดีครับ นี่คุณทอเรียกเมื่อไหร่ผมจะได้ผ่านไออันนี้ไปแล้วครับแล้วจะได้เสียรับเป็นร้อยรอบเดี๋ยวยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนี่ At our train your the child เดี๋ยวฉันบอกกับเธอหน่อยนะไอเด็กตัวน้อย เราจะช่วยเธอผ่าน puzzle แรกนะฮะ สิ่งที่เธอต้องทำนะอ๋อ <laughs> นี่มันอย่าบอกนะว่าพลังกับนี้คุ้นๆมากนั่นไงว่าละแซน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนอะฉันลอยได้เหรอ แล้วมึงเป็นใครเนี่ย เฮ้อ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  ในไทม์ไลน์นี่มันน่าสนใจเนาะ ฉันไม่เคยเห็น reset ที่มันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ ใน puzzle แรกที่มันควรจะแก้ไปได้ตั้งนานแล้ว ง่ายๆแบบนี้ นายมีชาร่าอยู่ในตัวใช่ไหมล่ะ ขอให้ฉันทำอะไรบางอย่างได้ไหม ครั้งแรกที่นายมาที่ลูนเนี่ย มึงได้ทำ genocide ลูนไหม แม่ง bad time เลยเมื่อกี้นี้Thanks for playing son Translation by Nell Pulse <laughs> อ่านไม่ออก คือแบบ what the fuck my friend อะ เดี๋ยวบุย